คุณได้โปรดถอดหน้ากากออกเถิด คามิล่าได้พูดขึ้นมา เยี่ยงนั้นหรือ ชายแปลกหน้าตอบกลับไป มันถึงเวลาแล้วจริงๆ เราทุกคนล้วนปิดการปลอมตัวกันหมดแล้วยกเว้นแต่คุณ คาลซิลดาพูดเสริม อ้อ ข้าลืมบอกไป I wear no mask ข้าหาได้สวมหน้ากากไม่ ชายแปลกหน้าได้ตอบกลับ ทำให้คามิล่าหวาดกลัวและหลบไปอยู่ข้างคาซิลดา ไม่มีหน้ากากงั้นเหรอ เธอพูด ไม่มีหน้ากากอย่างนั้นเหรอ บทจากราชาอาภรณ์เหลือง สิ้นบทที่หนึ่ง ฉากที่สอง เรื่องหน้ากาก ตอนที่หนึ่ง แม้ว่าผมจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเคมี แต่ผมก็ฟังอย่างตกตะลึง เขาหยิบดอกลิลลี่อีสเตอร์ที่เจเนเวียนำมาจากนอตเทอร์ดามในเช้าของวันนั้น และหย่อนลงไปในอ่าง ของเหลวสูญเสียความใสแทบจะในทันที และชั่ววินาทีนั้นที่ดอกลิลลี่ก็ถูกห่อหุ้มไปด้วยโฟมสีขาวดุจนม ซึ่งไม่นานก็ได้สลายหายไปเหลือเพียงของเหลวสีไข่มุกไว้ สีส้มและสีแดงเข้มเปลี่ยนสีทั่วทั้งพื้นผิว จากนั้นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นแสงแดดบริสุทธิ์ส่องผ่านจากด้านล่างที่ดอกลิลลี่นั้นจมอยู่ เป็นเวลาเดียวกันที่เขาจุ่มมือลงไปในอ่างและดึงดอกไม้ขึ้นมา ไม่ต้องห่วง มันไม่เป็นอันตราย เขาอธิบาย ถ้าคุณเลือกเวลาที่เหมาะสม ลำแสงสีทองสะดุดเหมือนแสงแดดนั้นคือสัญญาณ เขาถือดอกลิลลี่มาให้กับผมและผมก็รับมันไว้กับมือ ตอนนี้มันกลายเป็นหิน เป็นหินอ่อนที่ดูบริสุทธิ์ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลย คุณเข้าใจใช่ไหมเขาพูด มันไร้ซึ่งข้อบกพร่อง ประติมากรคนใดก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ มันเป็นดั่งหินอ่อนมีสีขาวราวกับหิมะ แต่ในส่วนลึกของเส้นเลือดของดอกลิลลี่ถูกแต่งแต้มด้วยสีฟ้าอ่อนที่สุด และสีแดงจางๆยังคงอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ อ๋อ อย่าถามผมเลยว่ามันทำไมเป็นแบบนั้น เขายิ้ม สังเกตเห็นความสงสัยของผม ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเส้นเลือดและหัวใจถึงมีสีจางๆ แต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อวานผมก็ลองกับปลาทองของเจเนเวียตัวหนึ่ง และมันก็เป็นแบบเดียวกัน ปลานั้นดูราวกับว่าแกะสลักด้วยหินอ่อน แต่ถ้าคุณถือมันไว้ข้างในที่ที่มีแสง หินนั้นจะมีลายเส้นที่สวยงามด้วยสีฟ้าจางๆ และจากที่ไหนสักแห่งภายในก็มีแสงสีกุหลาบเสมือนหินอ่อนที่หลับไหลอยู่ภายในโอปอล ผมมองลงไปในอ่าง และเป็นอีกครั้งที่ดูเหมือนมันเต็มไปด้วยคริสตัลที่ใสที่สุดเท่าที่เคยมองเห็น แล้วถ้าผมแตะมันตอนนี้ล่ะ ผมถาม ผมก็ไม่รู้ เขาตอบ แต่คงต้องขอแนะนำว่าอย่าได้ลองทำเลย มีอีกสิ่งที่ผมสงสัย ผมพูด นั่นก็คือไอ้แหล่งที่มาของแสงสีทองเสมือนดวงอาทิตย์นั่น มันดูเหมือนแสงตะวันก็จริงเขากล่าว แต่ไม่รู้สิ มันมักจะเกิดขึ้นเมื่อผมจุ่มสิ่งมีชีวิตต่างๆลงไป บางทีนะ เขาพูดต่อพร้อมกับยิ้มออกมา บางทีมันอาจจะเป็นประกายไฟสำคัญของสิ่งมีชีวิตที่หลบหนีไปยังแหล่งที่มาของมัน ผมเห็นเขากำลังเยาะเย้ยและขู่เขาด้วยไม้เท้า แต่เขาก็แค่หัวเราะแล้วก็เปลี่ยนเรื่องต่อ พักกินข้าวเที่ยงกัน เจเนเวียจะมาที่นี่ อ๋อ ผมเห็นเธอไปทำพิธีมิสซาตั้งแต่เช้า ผมพูด และเธอก็ดูสดชื่นและอ่อนหวานเหมือนดอกลิลลี่ ที่เธอจะทำลายมันเสียซะงั้น คิดว่าผมทำลายมันนั้นเหรอ บอริสพูดอย่างจริงจัง จะทำลายหรือรักษาไว้เราจะบอกได้อย่างไร ผมพูด เราล้วนนั่งที่มุมหนึ่งของห้องสตูดิโอใกล้กับกลุ่มผู้ศรัทธาที่ยังสร้างไม่เสร็จของเขา เขาเอนหลังบนโซฟาหมุนสิ่วของประติมากรและเหล่ตามองผลงานของเขา ยังไงก็ตามแต่เขาพูด ผมชี้ไปที่อาลันเน่ นักวิชาการเก่าคนนั้นแล้ว และผมคิดว่าเธอจะต้องไปที่ซาลอน พูดตามตรงนะผมพร้อมแล้วในปีนี้ แต่หลังจากที่ความสำเร็จของมาดอนน่า มันทำให้ผมรู้สึกละอายใจที่ต้องส่งอะไรแบบนั้นไป มาดอนน่าเป็นหินอ่อนวิจิตรงดงามที่เจเนเวียนั้นเคยดู ได้รับความรู้สึกของงานซาลอนเมื่อปีที่แล้ว ผมมองไปที่อาเลนเด มันเป็นงานด้านเทคนิคที่ยอดเยี่ยม แต่ผมเห็นด้วยกับบอริสว่าโลกจะคาดหวังสิ่งที่ดีกว่านั้นจากเขา ถึงกระนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้เลยในตอนนี้ที่จะคิดให้เสร็จทันเวลาสำหรับซาลอนในครึ่งกลุ่ม ครึ่งที่น่ากลัวซึ่งปกคลุมไปด้วยหินอ่อนที่อยู่ข้างหลังผม เจ้าพรหมลิขิต เจ้าโชคชะตายังคงต้องรอดูกันต่อไป เราภูมิใจในตัวของบอริสเยเวน เราอ้างว่าเขาและเขาก็อ้างว่าเรานั้นล้วนแข็งแกร่ง เพราะเขาเกิดในอเมริกา แม้ว่าพ่อของเขาเป็นชาวฝรั่งเศสและแม่ของเขาเป็นชาวรัสเซีย ทุกคนในโบสถ์บาสเรียกเขาว่าบอริส แต่มีเพียงเราสองคนเท่านั้นที่เขาพูดด้วยวิธีที่คุ้นเคยเหมือนเดิม นั่นก็คือแจ็คสกอตและตัวของผมเอง บางทีการที่ผมหลงรักเจเนเวียอาจเกี่ยวข้องกับความรักที่เขามีต่อผม ไม่ใช่ว่าไม่เคยรับรู้ระหว่างเรา แต่หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยดี เธอบอกผมทั้งน้ำตาบอริสคือคนที่เธอรัก ผมจึงไปที่บ้านของเขาและแสดงความยินดีกับเขา ความจริงใจที่สมบูรณ์แบบของการสัมภาษณ์ครั้งนั้นไม่ได้หลอกลวงพวกเราทั้งคู่ ผมเชื่อเสมอ แม้ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นการปลอบโยนที่ยอดเยี่ยม ผมไม่คิดว่าเขากับเจเนเวียเคยพูดเรื่องนี้ด้วยกันหรือเปล่า แต่บอริสนั้นย่อมรู้ดี เจเนเวียเป็นสาวที่น่ารัก ใบหน้าที่บริสุทธิ์เหมือนดั่งมาดอนน่าอาจที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแซงตัสในพิธีมิสซาของกรานอต แต่ผมก็ดีใจเสมอเมื่อเธอเปลี่ยนอารมณ์เป็นสิ่งที่เราเรียกเธอว่าการแปรเปลี่ยนประจำเดือนเมษา เธอมักจะแปรปรวนเหมือนวันในเดือนเมษายน ในหลุมฝังศพในตอนเช้าสง่างามและอ่อนหวาน ในตอนเที่ยงก็มักหัวเราะตามอำเภอใจ ในยามเย็นก็มักทำอะไรก็ตามที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งนั่นมาทำให้ผมชอบเธอมากกว่าความเงียบสงบแบบบาดอนน่าที่กวนใจผม และผมก็มักฝันถึงเจเนเวียเมื่อเขาพูดทุกครั้ง คุณคิดอย่างไรกับการค้นพบของผมล่ะอเล็กซ์ โอ้ผมคิดว่ามันวิเศษนะ แต่ผมจะไม่ใช้ประโยชน์จากมันคุณรู้ไหม นอกจากการสนองหาความอยากรู้อยากเห็นของตนเองเท่าที่จะเป็นไปได้ และก็จะปล่อยให้ความลับตายไปพร้อมกับผม มันค่อนข้างจะทำลายประติมากรรมใช่ไหม จิตรกรอย่างพวกเราสูญเสียอะไรไปมากมายที่เราได้รับจากการถ่ายภาพพวกนั้น บอริสพยักหน้า พลางเล่นกับสิ่วเหล็กพวกนั้น การค้นพบที่เลวร้ายครั้งใหม่นี้จะทำให้โลกแห่งศิลปะเสื่อมเสีย ไม่ ผมจะไม่มีวันเปิดเผยความลับนี้ให้ใครฟังทั้งนั้น เขาพูดช้าๆ มันคงยากที่จะหาใครที่มีความรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ดังกล่าวน้อยไปกว่าตัวผมเอง แต่แน่นอนว่าผมเคยได้ยินเกี่ยวกับน้ำพุแร่ที่อิ่มตัวด้วยซิลิก้าจนใบไม้และกิ่งไม้ที่หล่นลงมากลายเป็นหินเมื่อเวลาผ่านไป ผมเข้าใจกระบวนการอย่างคลุมเครือว่าซิลิก้าแทนที่สสารของพืชได้อย่างไร มันเข้าไปเปลี่ยนอะตอมต่ออะตอม และผลที่ได้คือวัตถุที่ซ้ำกันในก้อนหิน และผมขอสารภาพว่าสิ่งนี้ไม่เคยสนใจผมมากเท่าไหร่นัก และสำหรับฟอสซิลโบราณที่สร้างขึ้นเช่นนี้พวกมันรังเกียจผม ดูเหมือนว่าบอริสรู้สึกอยากรู้อยากเห็นแทนที่จะรู้สึกขยะแขยง แต่ตรวจสอบเรื่องนี้และบังเอิญพบวิธีแก้ปัญหาซึ่งโจมตีวัตถุที่จมอยู่ด้วยความดุร้ายที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในเวลาไม่กี่วินาที นี่คือทั้งหมดที่ผมพอจะนึกออกจากเรื่องราวแปลกๆที่เขาเพิ่งเล่าให้ผมฟัง และเขาก็พูดอีกครั้งหลังจากที่เงียบไปนาน ผมเองก็หวาดกลัวเมื่อนึกถึงสิ่งที่ผมค้นพบ นักวิทยาศาสตร์คงจะคลั่งไคล้การค้นพบเหล่านี้ มันง่ายมากเช่นเดียวกัน ผมค้นพบด้วยตัวผมเองเมื่อผมคิดถึงสูตรนั้นและองค์ประกอบใหม่นั้นตกตะกอนและกลายเป็นเกล็ดโลหะพวกนี้ ธาตุใหม่นี้มันคืออะไรนะ โอ้ ผมยังไม่ได้คิดจะตั้งชื่อมันและผมไม่เชื่อผมจะทำได้ ตอนนี้ในโลกนี้มีโลหะที่มีค่ามากพอที่จะเชือดคอแย่งชิงกันมากพอแล้ว <sighs> ผมรู้สึกจุกหูไปหมด นี่คุณกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุไปแล้วเหรอบอริส <laughs> ไม่ดีกว่า จะดูนี่สิอเล็กซ์ เขาหัวเราะขึ้น คุณและผมมีทุกสิ่งที่จำเป็นในโลกใบนี้ อ่า คุณดูน่ากลัวแล้วคุณก็เริ่มโลภซะแล้วสิ ผมเองก็หัวเราะออกมาเหมือนกัน และบอกเขาว่าผมถูกครอบงำด้วยความปรารถนาในทองคำ แล้วเราค่อยคุยกันเรื่องอื่นกันดีกว่า แล้วเราก็เปลี่ยนเรื่องคุยกัน ดังนั้นเมื่อเจเนเวียเข้ามาหลังจากนั้นเพียงไม่นาน เราก็หันหลังให้กับเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุ เจเนเวียสวมชุดสีเทาเงินตั้งแต่หัวจรดเท้า แสงกระยิบระยับไปตามส่วนโค้งอันอ่อนนุ่มของเส้นผมของเธอ ขณะที่เธอหันแก้มไปหาบอริส แล้วเธอก็เห็นผมและทักทายกลับ เธอไม่เคยพลาดที่จะส่งนิ้วมือสีขาวของเธอให้ผมจูบ และผมก็บ่นทันทีถึงการละเว้น เธอยิ้มและยื่นมือออกมา ซึ่งเกือบจะหลุดออกก่อนที่จะแตะต้องตัวผม จากนั้นเธอก็พูดพร้อมกับมองไปที่บอริส นี่ คุณต้องให้อเล็กซ์อยู่ร่วมงานเลี้ยงกลางวันนี้ด้วยนะ นี่เป็นสิ่งใหม่ที่เธอเฝ้าถามตัวเองอยู่เสมอจนกระทั่งวันนี้ แน่นอนสิ บอริสพูดสั้นๆ และคุณต้องตอบว่าใช่ ใช่ไหม เธอหันมาหาผมด้วยรอยยิ้มธรรมดาที่มีเสน่ห์ ผมอาจจะเป็นคนรู้จักเมื่อวันก่อนหรือเมื่อวันวาน ผมทำให้เธอโค้งคำนับต่ำ เจวิสเบนโลวาโน ด้วยเกียรติของผมเลยมาดาม แต่ปฏิเสธที่จะใช้น้ำเสียงเยาะเย้ยตามปกติของเรา เธอพึมพำตามอัธยาศัยจากนั้นก็รีบหายตัวไป มันทำให้บอริสกับผมหันหน้ามองกัน ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่าคุณว่าไหมผมพูดขึ้นมา ถ้าคุณกลับไม่ต้องบอก เขาตอบอย่างตรงไปตรงมา ในขณะที่เรากำลังคุยกันถึงความเหมาะสมในการจากไปของผม จีเนเวียก็กลับมาอีกครั้งที่ทางเข้าประตูโดยไร้ซึ่งหมวกคลุมหน้า เธอหน้าตาสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ว่าสีของเธอนั้นลึกเกินไปและดวงตาที่น่ารักของเธอก็สดใสจนเกินไป เธอตรงเข้ามาหาผมแล้วก็จับแขนของผมไว้ อาหารกลางวันน่ะพร้อมแล้ว นี่ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า อเล็กซ์ เออฉันคิดว่าฉันเริ่มปวดหัวแล้วนะแต่เปล่าเลยมานี่สิบอริส แล้วเธอก็สอดแขนข้างหนึ่งเข้าผ่านตัวบอริส อเล็กซ์รู้ว่าหลังจากที่คุณไม่มีใครในโลกที่ฉันชอบเช่นเดียวกับที่ฉันชอบเขา ดังนั้นหากบางครั้งเขารู้สึกว่าดูถูกดูแคลน มันคงเป็นเรื่องที่ไม่ทำให้เขาเจ็บปวดหรอกนะ ช่างสุขกระไรผมร้อง ใครเล่าจะเชื่อว่าไม่มีพายุฝนฟ้าคะนองในเดือนเมษาล่ะ คุณพร้อมไหม เธอถามบอริส แน่นอนเขาตอบ แล้วก็ควงแขนวิ่งเข้าไปในห้องอาหาร ท้ายที่สุดแล้วผมจะพูดอะไรได้ เจเนเฟียอายุ สิบแปด ปี บอริสอายุ ยี่สิบสาม ส่วนผมน่ะเหรอ ยังไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด เลยด้วยซ้ำ